สวัสดีครับเพื่อนๆ ชุดต่อไปนี้นะผมจะมาสอนวิธีอ่านใจผู้ชมรู้ได้ยังไง เออ เอาอย่างนี้ เออไพ่นี้ไพ่ธรรมดา โอเค เออไพ่ธรรมดา โอเค เราบอกงี้อ้าวไพ่นี้นะ ให้คุณเอาไปเลย ให้เขาทำเลยนะ ให้เขาทำเลย อ่าตอนพอเรายื่นให้เขาซับปั๊บเนี่ย เรา เรา เราไม่ต้องดูนะครับ ไม่ต้องดูก็ให้เขานับลงไปนะครับ นับ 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 นับในใจนะครับ แต่ให้คนอื่นรู้นะทุกคนก็นับในใจนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดระหว่างหนึ่งถึงสิบสามไม่เกินสิบสามนะครับ เพราะไพ่มันมีแค่สิบสามนะครับ ก็คือสิบ แจ็คแหม่มคิงแจ็คสิบเอ็ดควีนสิบสองคิงสิบสามระหว่างหนึ่งถึงสิบสามเนี่ย ชอบใบชอบที่เท่าไหร่ อ่านับลงไปเลยโอเค เช่นเขาบอกเขาชอบเบอร์สิบนะเขาเขาเขานับเบอร์สิบนะอ่านักแสดงไม่ต้องดูนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเขานับในใจนะนับในใจ พอมาถึงเบอร์สมมติว่าเบอร์สิบอะนะเขาจะนับห้านับแปดนับเก้าอะไรก็ได้แล้วแต่พอไปถึงเบอร์นี้เบอร์สุดท้ายเนี่ยให้เขาจำเบอร์ไว้ ห้าโพแดงนะ จำสองอย่างนะผู้ชมต้องจำสองอย่างก็คือ สิบใบ สิบใบกับ ห้าโพแดงโอเคเออนี่เอามาวางแล้วทั้งหมดเอามาวางไว้ตรงนี้เอามาวางไว้ข้างบน แล้วยังไงก็ตัดไปเลยตัดตัดไปนี้ตัดไปนี้ แล้วเอามาทับอย่างนี้อ่าจากนั้นเสร็จเราค่อยหันหน้ามาโอเคเนี่ยพอเขาเขาหันหน้ามาเสร็จแล้วนี่ตอนนี้เราเราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเราเราเราไม่รู้จริงโอเคตอนนี้เราจะมาทายว่าเขาเอาลงกี่ใบเออ นะเออ นะเออก็จะลงกี่ใบ อ่ะ เออ กับ อันนี้ก็แล้วกันเออโอเคเออ ตอนนี้ก็อย่างนี้เออนี่เห็นไหมเราก็มาดูว่าเขาเล่นเขาลงกี่ใบวะ เนี่ยเออลงระหว่างหนึ่งกับสิบเนี่ยอะไรวะเราก็ไม่บอกเออ เอออ่ะ อันนี้ไว้เลยเนี่ยเราเลือกแล้วนะ อ่าเขาลงกี่ใบ นะ เขาลงไปสิบใบเออแล้วใบที่เขาเลือกคืออะไรห้าโพแดงว้า มันถูกต้องได้ยังไงเราไม่รู้เรื่องเลยเราไม่ได้ดูเลยเออโอเคอ่ะตอนนี้เฉลยนะครับเฉลยเฉลยสมมติว่าอย่างนี้นะ อ่ะเอางี้ก็แล้วกันมันจะได้ง่ายๆนะครับ อ่า อ่าเราเอา เอาแหม่มโพแดงกับแหม่มโพดำก็แล้วกัน นะครับเอาแหม่มโพแดงกับแหม่มโพดำ นี่นะ อย่างนี้นะ setting คือแค่นี้เองแหม่มโพแดงแหม่มอยู่ตรงนี้ แล้วก็ queen here queen here and queen there โอเค on the bottom and on the top โอเคเรากรีดให้ดู อย่างนี้เลยโอเค <laughs> จากนั้นเสร็จเราบอกว่าอ่าอ้าวคุณเอาไพ่ไปเออ นับลงไปเลยระหว่างหนึ่งถึงสิบสามคุณต้องการเบอร์อะไรคุณต้องการเท่าไหร่ไม่ต้องให้ผมรู้ไม่ต้องนับเบาๆเลยนับ หนึ่ง นับอะไรพวกนี้ใช่ไหมระหว่างอ้าวสมมติว่าเขาเอาเขาจะนับเขาเท่าไหร่เอาเขาเขาเขาเอาแปดก็แล้วกัน นะหนึ่ง ต้องอยู่นะครับหนึ่งสองสามไม่ไม่ต้องให้เรายินได้ยินนะ สี่ ห้าหกเจ็ด แปดสมมติเขาเอาแค่แปดนะอ่าแปด นับลงไปแปดใบแล้วจำเบอร์นี้ไว้ด้วยเบอร์สามโพดำ และทั้งหมดเนี่ยเอามาไว้ข้างบนนี้ เออ เอาไว้ข้างบนนี้ไม่พอแล้วก็ให้เขาตัด ตึ๊บมาอย่างนี้นะตัดปุ๊บปุ๊บแล้วเราค่อยหันหน้ามาโอเคพอเราหันหน้ามาปั้งเนี่ยเออเราจะมาตัดอีกก็ได้เราจะมาตัดอีกก็ได้เออโอเคเออเราจะมาตัดตัดตัดอย่างนี้ก็ได้ <laughs> อ่ะตอนนี้เราบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปดูก่อนนะว่าคุณเนี่ยลงไปกี่ใบเออเราก็มาเราก็มาหาดู เราจะหาดูตรงไหนใช่ไหมเอาเราเราเมื่อกี้นี่ queen อะไรนะ เออ queen queen โพดำใช่ไหมกับเอ่อเดี๋ยวกันนะ queen เออเดี๋ยวก่อน queen โพแดงกับ queen โพดำอ่า queen โพแดงกับ queen โพดำใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่า เรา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 นับมาจาก queen queen โพแดงอ่ะนะเราไปเจอ queen โพแดงเมื่อกี้ queen โพแดงกับ queen โพดำอ่าอยู่ข้างบนกับอยู่ข้างล่างใช่ไหมเราก็นับเลยหนึ่ง นะรับจาก queen เนี่ย queen เนี่ย นับจาก queen เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด แล้วมาถึง queen โพดำเห็นไหมเออเออใช่ไหมเราก็เราแปดเราเรารู้เลยเบอร์สามเนี่ยเบอร์สามเนี่ยแปดอ่าจากนั้นเสร็จแล้วก็เอ๊เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะผมจะ เออหายังหายอ่านี่นี่ผมจะทายไว้เอออ่า นี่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 เออผมสงสัยว่าโอเคนี่นี่ อ่าเอานะเอา ผมตอนนี้ผมจะทายว่าคุณลงกี่ใบ เนี่ยผมกำลังสงสัยว่าระหว่างแปดกับเก้าเนี่ย คุณลงไปกี่ใบนะครับเออผมก็ไม่รู้เลยยังไงไงไงปั๊บปั๊บปั๊บ เอาเราก็เอาเอาผมทายเบอร์นั้นก็แล้วกันอ่าทายว่า คุณลงไป แปดใบ และใบที่คุณดูนั้นก็คือสาม <laughs> เห็นไหมสามโพธิ์ดำนะโอเค เข้าใจนะ เข้าใจนะ โอเค